ฟาร์มของนายจ้างเคยโดนยาจนกุ้งตายเกลี้ยง จึงจ้างสองหนุ่มคอยฉายไฟ บริเวณระวังมนุษย์มือบอนยามค่ำคืนแต่แล้ว มันก็กลายเป็นคนร้าย สังหารนายจ้างจนตาย ตอบแทนบุญคุณที่อุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำ อนาถหนอ ลูกจ้างเนรคุณ สองลูกจ้างจากสำนักงานจัดหางานย่านหัวลำโพงแขนถูกนายจ้างฟาร์มกุ้งดูด่าเป็นประจำ แกล้งหลับยามเอาผ้าคลุมท่อนไม้พลางตา นายจ้างตรงเข้าปลูกโดนกระหน่ำเละ กระตุกสร้อยคอหนัก4 บาทติดไม้ติดมือเป็นของแถมตำรวจลงเรือเร็วล่า ตะครุบตัวขณะกำลังหลบหนี เรื่องของลูกจ้างจอมเนรคุณเจ้านายรายนี้ เกิดเป็นข่าวขึ้นเมื่อเวลา 3:30 น.กลางดึกของคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2529 ขณะที่ชาวบ้านชาวเมือง ในเขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังหลับสนิทด้วยความสบายแต่ก็ยังมีบุคคลอีกอาชีพที่ยังนอนไม่ได้ ซึ่งเขาก็คือร้อยตำรวจโทรินแก้วเหลืองปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวร อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้หมวดหนุ่มออกมาเดินเตร่อยู่หน้าโรงพัก พลางแงนหน้าขึ้นบนท้องฟ้า สอดสายตาจะมองดูดาวหางฮันเล่ หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ พลันจ่านายสิบตำรวจผู้หนึ่ง ก็เดินเข้ามารายงานว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่บ้านพักคนงานเฝ้าบ่อกุ้ง อยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านช้างอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วย พันตำรวจโทสนิทบุญพิทักษ์สารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีบุญช่วยคนโทแก้ว พันตำรวจตรีเด่นชัย วงชาตรีสารวัตรสอบสวน ในที่เกิดเหตุหน้าทางเข้าบ้านพักคนงานซึ่งปลูกแบบไม่ใหญ่มากนักที่ผืนดินเกือบถึงริมบ่อกุ้ง มีร่างของคนตายนอนคว่ำหน้าอยู่ ชื่อนายณรงค์อายุ 49 ปี เป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นเจ้าของบ่อกุ้งดังกล่าวสภาพศพถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะด้านหลัง เป็นแผลลึก ส่วนคนเจ็บคือเมียของนายณรงค์ ชื่อนางสมหมายอายุ 45 ปีซึ่งถูกคนร้ายตีด้วยด้ามปืนลูกซองยาว ถูกนำส่งโรงพยาบาลสองพี่น้องไปแล้ว จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า คนร้ายที่ลงมือสังหารนายณรงค์และทำร้ายร่างกายนางสมหมายคือนายสุภาพอายุ 21 ปีซึ่งบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลบางคล้อเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครกับนายสุวรรณอายุ 14 ปี เป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลขลุงเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งทั้งสองเป็นลูกจ้างที่นายณรงค์ จ้างมาเฝ้าบ่อเลี้ยงกุ้งขณะนี้ ได้หลบหนีไปพร้อมด้วยทรัพย์สินของผู้ตาย อันมีสร้อยคอทองคำหนัก4 บาท เงินสด1,000 กว่าบาทดังนั้นพันตำรวจโทสนิทบุญพิทักษ์สารวัตรใหญ่จึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ แยกไปดักคอยคนร้ายทั้งสองคน ที่ริมฝั่งน้ำท่าเรือเชิงสะพานสาลีตำบลสาลีส่วนพันตำรวจตรีเด่นชัยวงชาตรี ก็นำกำลังอีกส่วนหนึ่งนั่งเรือไปตามลำน้ำ พร้อมกับสอบถามชาวบ้านในย่านนั้น ก็ได้รับคำตอบว่า อ๋อไอ้สองคนนั้นเองก่อนสว่างมันยังขออาศัยนอนที่ข้างบ้านฉันเลยคุณตำรวจมันเพิ่งลงเรือไปเมื่อตะกี้นี่เองแหละ คุณป้าคนหนึ่งบอกกับสารวัตรสอบสวน ท่านสารวัตรจึงหันมาบอกกับลูกน้อง งั้นเรารีบตามมันไปเดี๋ยวนี้เลยเสร็จแน่นอน เรือเร็วของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เร่งเครื่องไปตามลำคลองด้วยความรีบร้อน ทันใดนั้นสายตาของพันตำรวจตรีเด่นชัยวงชาตรีสารวัตรสอบสวนก็แลเห็นเรือลำหนึ่งแล่นนำอยู่ข้างหน้า และมีร่างของผู้โดยสารสองคนซึ่งตรงกับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายแต่ด้วยความที่เชี่ยวชาญด้านการปราบปราม จึงทำให้สารวัตรสอบสวน ยังไม่แสดงท่าทีตื่นเต้น ยังคงสั่งให้นายท้ายเรือ ขับแล่นตามไปเรื่อยๆ จนถึงท่าเทียบเรือที่ทางกำลังของท่านสารวัตรนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาซุ่มรออยู่ก่อนแล้ว พอเรือเทียบท่าสาลีเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวทันที หยุดจะต่อสู้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เท่านั้นเองกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รายล้อมซุ่มอยู่ก็กลูกันออกจากที่ซ่อนเข้าทำการจับกลุ่มนายสุวรรณ กับนายสุภาพไว้ได้โดยละม่อมจากนั้นจึงนำตัวมาที่โรงพักทำการสอบสวนปากคำ ได้ความว่านายณรงค์ได้ไปรับตัวนายสุวรรณกับนายสุภาพมาจากสำนักงานจัดหางานที่หัวลำโพงกรุงเทพมหานคร โดยให้ค่าจ้างเดือนละ600 บาทต่อคน มีที่นอนให้คือบ้านพักริมบ่อเลี้ยงกุ้งที่เกิดเหตุ โดยกินอยู่เสร็จสรรพ แต่ยังทำงานไม่ถึงเดือน ก็หลับยามเป็นประจำ จนถูกนายณรงค์ด่าอย่างสาเสียเทเสีย ทำให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่พอใจ ก่อนลงมือทั้งคู่ปรึกษากันว่า เอางี้ไหมพี่ภาพผมว่าหาลังกระดาษกับท่อนไม้ แล้วต่อทำตัวคนแล้วเอาผ้ามาคลุมพอตะรงมาดูพี่ก็แอบข้างห้อง แล้วหวดด้วยไม้หน้าสามท่อนนี้แหละ ฉันว่าเหมาะดี นายสุวรรณไอ้หนุ่มวัยแตกพานเอ่ยกับนายสุภาพ เพื่อนรุ่นพี่ที่วงโคจรชีวิตให้มาพบกันที่สำนักงานจัดหางาน แล้วมาเป็นลูกจ้างเขาเอาเงินเลี้ยงชีพ เอ่ยกับนายสุภาพ เออดีเหมือนกัน ข้าเคยทำงานโรงฆ่าสัตว์มาก่อนเคยหวดกระบาลหมูมาเป็นร้อยตัวแล้ว นายสุภาพเอ่ยกับนายสุวรรณ และตกดึก คืนที่เกิดเหตุนั้นเองปกตินายสุวรรณจะต้องนั่งฉายไฟกลาดไปมาตามริมบ่อกุ้งเพราะนายณรงค์เคยถูกกลั่นแกล้งมีคนเอายามาเบื่อกุ้งจนตายเกือบเกลี้ยงบ่อมาหนหนึ่งแล้ว จึงเกิดความระแวง และไปจ้างนายสุวรรณกับนายสุภาพมาเฝ้าดังกล่าว เสียงนายสุภาพเอ่ยขึ้นเฮ้ยไอ้วันดับไฟซะ เดี๋ยวตะรงมันก็มาเองแหละเองแกล้งทำเป็นหลับก็แล้วกัน ฝ่ายนายณรงค์นั้นเป็นคนที่คอยจับผิดลูกจ้างที่ชอบหลับทั้งคู่อยู่แล้ว จึงลุกขึ้นจากที่นอนเดินออกจากบ้านซึ่งปลูกอาศัยนอนชั่วคราว อยู่อีกฟากหนึ่งของขอบบ่อกุ้ง ไม่ไกลกันมากนัก เมื่อไม่เห็นแสงไฟฉาย ก็เป็นเดือดเป็นร้อน พลางฉวยอาวุธปืนลูกซองยาว ชนิดบรรจุ5 นัดติดมือมา เดินตรงไปที่บ้านพักที่นายสุวรรณกับนายสุภาพพักอยู่ เมื่อเดินไปถึงเห็นนายสุวรรณนั่งหลับ เอามือพาดขอบหน้าต่างอยู่ก็ใช้มือดึงผมที่หัวของนายสุวรรณพร้อมกับพูดขึ้นว่า เฮ้ยไอ้วัน หลับอีกแล้วนะเอง เองสองคนนี้ สงสัยจะเลี้ยงไว้ไม่ได้ซะแล้ว พลางก็มองไปที่ผ้าคลุมท่อนไม้กับกล่องกระดาษ ที่นายณรงค์เข้าใจว่าเป็นร่างของนายสุภาพ แล้วก็พูดขึ้นว่า ไอ้ภาพก็หลับ แหมนอนอุตุเชียวนะเอง ข้าละนายพวกเองเหลือเกิน ในขณะที่นายณรงค์กำลังพูดและปลุกนายสุวรรณอยู่นั้น ทูตมรณะมันก็ย่องเงียบกริบเข้ามาที่ด้านข้างของนายณรงค์ มันคือนายสุภาพนั่นเองมันเงื้อไม้หน้าสามยาวเกือบเมตร ฟาดไปที่ศีรษะของนายณรงค์อย่างจัง เสียงดังสนั่นร่างของนายณรงค์ล้มลงหมดสติทันที แต่นายสุภาพคิดว่านายณรงค์ยังไม่ตาย จึงกระหน่ำไปที่ศีรษะอีกหลายที จนนายณรงค์แน่นิ่งไปแล้ว นายสุภาพจึงเอ่ยกับนายสุวรรณว่า เฮ้ยไปเก็บเสื้อผ้าแล้วไปที่บ้านตะรงกันหน่อย ข้าจะไปจัดการกับนางเมียของมัน ปิดปากซะอีกคนเมื่อกล่าวจบนายสุภาพก็คว้าปืนลูกซองยาวของนายณรงค์รีบโกยอ้าวไปที่บ้านพักของนายณรงค์พอไปถึงแล้วก็ใช้ปืนจี้นางสมหมายให้ลุกขึ้นแล้วก็เอ่ยว่าอย่าร้องขอความช่วยเหลือเด็ดขาดไม่งั้นตายแน่นอน นางสมหมายรู้ดีว่าเหตุการณ์ร้ายคงเกิดกับสามีอย่างแน่นอน จึงเอ่ยถามนายสุภาพว่า แกทำอะไรพี่รงหรือเปล่า โธ่ไอ้คนเนรคุณเสียดายที่หลงเอามาขุนน้ำข้าว นายสุภาพอารมณ์เดือดพล่าน ใช้ปืนฟาดเปรี้ยงไปที่ศีรษะของนางสมหมายเสียงดังสนั่นจนนางสมหมายสลบเหมือดไปอีกคน และจากการที่นายสุภาพใช้ด้ามปืนลูกซองตีนางสมหมายเป็นเหตุให้ด้ามปืนหักออกจากกันไปเสี่ยงและทั้งคู่ ก็ลัดเลาะไปตามขอบบ่อกุ้งเรื่อยไป จนถึงบ้านคน แต่มันยังไม่สว่าง จึงขออาศัยหลับนอนข้างบ้านคนในละแวกนั้น และเนื่องจาก ทั้งคู่ไม่ใช่คนในพื้นที่ จึงไม่เจนจัดพื้นที่ไม่รู้ว่าจะหลบหนีทางใดได้แต่สอบถามชาวบ้าน จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้พร้อมของกลางในที่สุดภายหลังจากการจับกุมตัวนายสุภาพได้ ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงนำตัวนายสุภาพและนายสุวรรณไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ ในวันเดียวกันนั่นเอง ท่ามกลางคำชมเชยของชาวบ้าน ที่ไปดูกันอย่างเนืองแน่นว่า ตำรวจมีความรวดเร็วในการจับคนร้าย พันตำรวจตรีเด่นชัย วงชาตรีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีได้เปิดเผยว่า นายณรงค์ ปกติเป็นคนอารมณ์ดี มีฐานะอยู่ในขั้นผู้มีอันจะกินคนหนึ่งเพราะรายได้จากการขายกุ้งครั้งหนึ่งนับแสนบาทซึ่งเนื้อที่บ่อกุ้งที่เกิดเหตุมีเนื้อที่ถึง3 ไร่เศษด้วยกัน แต่เนื่องจากตัวเองไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าเองและกลัวโดนวางยาเบื่อ จึงไปจ้างนายสุวรรณกับนายสุภาพมาเฝ้าและทั้งคู่ถูกดุด่าเป็นประจำ เพราะหลับยามจึงเกิดความแค้นและวางแผนชิงทรัพย์ด้วยแต่ก็ไปไม่รอดถูกจับกุมตัวได้ดังกล่าว ครับ เราก็ขอชมเชยการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ของตำรวจท้องที่สองพี่น้อง ถ้าเกิดเหตุแล้วตำรวจได้โชว์ฝีมืออย่างนี้เรื่อยๆรับรองว่า ชาวบ้านจะรักตำรวจมากกว่านี้อย่างแน่นอน ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าเป็นอุทาหรณ์หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ